สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและก็เด็กๆห้องหมีภูทุกคนเลยนะคะ เด็กๆคะในสัปดาห์นี้เรายังเรียนรู้อยู่ในหน่วยฤดูหนาวค่ะ เด็กๆคะเดี๋ยวเราไปทำใบงานในหน้าต่อไปจากต่อจากเมื่อวานเลยนะคะ ค่ะใบงานในหน้านี้นะคะ ในคำสั่งเขาให้เด็กๆเนี่ยฉีกกระดาษปะลงบนภาพนะคะ ภาพนี้เป็นภาพถุงมือค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์ในการทำกันเลยนะคะ อุปกรณ์ในการทำก็จะมีกระดาษสีค่ะเด็กๆนี่เลย เด็กๆก็ฉีกเลยนะคะ ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆเลยค่ะ ฉีกค่ะ เด็กๆอาจจะมีภาชนะฉีกวางไว้นะคะ ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆที่สุดเลยค่ะ แล้วเด็กๆฉีกฉีกเด็กๆก็ฉีกแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ ทั้งสองสีเลย วิธีการฉีกนะคะ ฉีกแบบนี้เลยค่ะ ให้มันฉีกให้มันออกขาดจากกันแบบนี้เลยนะคะ ฉีกชิ้นเล็กที่สุดเลยค่ะเด็กๆ ให้มันเล็กลงไปอีก อ่า แล้วเราก็ใส่ไว้ในตะกร้าอย่างนี้ก่อนนะคะ อ่า ค่ะ ฉีกไปเลยค่ะ ค่อยๆฉีกไปนะคะ เด็กๆ ฉีกให้มันเป็นชิ้นเล็กๆๆๆเลยค่ะ ยิ่งเล็กมันจะเวลาเราปะเนี่ยมันจะยิ่งสวย อ่ะ นะคะ พอได้แล้วนะคะ อ่า นี่เราจะมีกระดาษนะคะ ที่เราฉีกไว้ทั้งสองสีเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเริ่มทากาวค่ะเด็กๆ ทากาวไว้ ลงบนภาพเลยนะคะ เป็นรูปภาพใช่ไหมคะ ก็ใช้กาวค่ะ นี่เราเตรียมกาวไว้แล้วนี่นะคะกาวค่ะเด็กๆ เด็กอาจจะใช้ไม้นะคะ ทาลงไปบน รูปภาพนะคะ แบบนี้เลย เสร็จแล้วเด็กๆก็ใช้กระดาษนะคะ ติดลงไป แบบนี้เลย เด็กๆค่อยๆทำไปนะคะ ไม่ต้องรีบ นี่ ติดลงไปแบบนี้ อุ้ย ติดมาสองอันเลย ไม่เป็นไรค่ะ ทาลงไปเลย ค่อยๆติดไปนะคะ อ่า อีกอันนึงเด็กๆอาจจะ ติดข้างล่างนะคะ ให้เป็นลวดลายตรงนี้ อ่า อาจจะใช้สีเขียวสลับกัน นะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ เด็กๆก็ทากาวไปอีกนะคะ แล้วก็ใช้กระดาษติดไปเรื่อยๆเลยค่ะ เด็กๆ จนเต็มรูปภาพเลยนะคะ ค่ะ เป็นไงคะ ใบงานสำหรับวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เป็นการฉีกกระปะ ฉีกปะ <laughs> ฝึกนะคะ กล้ามเนื้อนะคะ กล้ามเนื้อมือนะคะ ให้เด็กเนี่ยได้รู้จักการฉีกกระดาษให้ขาดออกจากกันนะคะ แล้วก็ฝึกความคิดสร้างสรรค์ในการจินตนาการรูปถุงมือของเด็กๆว่าเด็กๆเนี่ยอยากจะให้มันมีสีสันสวยแค่ไหนนะคะ เด็กๆก็ทำไปตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะสำหรับการทำใบงานในวันนี้คงไม่ยาก เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปตอนที่ทำนะคะ แล้วก็ส่งมาให้ครูแหม่มด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย